หลักเหล่านี้ก็เป็นหลักการเอาคืนฮะ ปิดสวิตช์สามปอ นะฮะปิดสวิตช์สว สิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นคำตอบชัดเจนว่าการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ดิไอคอน และการเกี่ยวข้องกับรอบนี้ผมเรียนว่าถ้าพลาดคือไม่ธรรมดาเลยล่ะยาว แน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่ เกี่ยวข้องนะยังคงเป็นไฮไลท์อยู่ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทวดา เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและอดีตนักการเมืองฮะที่เกี่ยวข้องกับ ดิไอคอน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังบานปลาย
เธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียวสิบชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้พระอาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดิไอคอนแล้ว ถ้าลูกอยากได้เงินจงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวันเป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่งยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อย ไปเรียนวันละชั่วโมงเธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียวสิบชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดิไอคอนแล้ว เนี่ยแล้วเธอก็อดทนนะลงทุนในเวลาไปเรียนวันละชั่วโมงวันละชั่วโมงอดทนและรอคอยในเมื่อลงทุนกับการอดทนและรอคอยได้พอปลายทางลงมือทำก็สำเร็จจริงๆเพราะฉะนั้นคนเราทุกคนถ้าไม่ดูถูกตัวเองนะ คุณรวยได้ทุกคน
อิทธิเดช ธเนศวัฒนะ ตัวแทนผู้เสียหายชาวต่างชาตินำเอกสารซึ่งเป็นบิลเงินสดการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดรูปภาพร้านค้าซึ่งมีการนำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไปจำหน่ายในต่างประเทศและรูปภาพผู้เสียหายซึ่งถ่ายคู่กับนายวรัตพลวรัตวรกุลหรือพอลมอบให้พันตำรวจโทปริญญาปาละรองผู้กำกับการกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มผู้บริหารบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัด ตัวแทนผู้เสียหายชาวต่างชาติเปิดเผยค่ะว่าในวันนี้ตัวเองเดินทางมาในฐานะตัวแทนผู้เสียหายคนไทยและชาวต่างชาติในต่างประเทศรวมกว่าสิบประเทศเช่นจีนฮ่องกงมาเก๊าอิตาลีเยอรมันแคนาดาเอสโตเนียและลักเซมเบิร์กซึ่งกลุ่มผู้เสียหายส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการที่จะเข้ามาเป็นแม่ข่ายแต่ต้องการจะนำสินค้าไปจำหน่ายจริงๆโดยรูปแบบของความเสียหายที่พบคือการโอนเงินเพื่อชำระค่าสินค้าสำหรับนำไปจำหน่ายแต่กลับไม่ได้รับสินค้าซึ่งขณะนี้มีผู้เสียหายกว่า สี่สิบ คนแบ่งเป็นเอเชีย ยี่สิบ คนและยุโรป ยี่สิบ คนรวมมูลค่าความเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ตัวแทนผู้เสียหายยังระบุนะคะว่ามีหนึ่งในผู้เสียหายซึ่งเป็นคนไทยในฮ่องกงที่ได้ลงทุนสั่งสินค้าเป็นเงินกว่าหนึ่งล้านบาทโดยมีการสั่งสินค้าเช่นผงโกโก้กาแฟครีมและคอลลาเจนซึ่งหลังมีการสั่งสินค้าแล้วก็ไม่ได้รับสินค้าตามที่ยอดที่ได้สั่งไปเมื่อพยายามติดต่อไปยังแม่ขายที่แนะนำก็ถูกปฏิเสธความรับผิดชอบ
คนพวกนี้โดยมากเป็นแม่ค้าชาวไทยในต่างประเทศแล้วก็ชาวต่างประเทศเองนะครับ บางคนเนี่ยเขาก็บินมาเมืองไทยบ่อย อย่างเพื่อนผมเนี่ยที่เดือดร้อนเนี่ยเขาเป็น ชาวไทยซึ่งไปแต่งงานกับสามีชาวฮ่องกงปกติก็จะมารับทุเรียนรับมังคุดรับปลาสลิดแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆไปขายต่อปรากฏว่า เขาก็มาเห็นบิลบอร์ดมาเห็น ลง ad เฟซบุ๊กนะฮะเขาก็ เข้าไปร่วม ไปร่วมด้วยหวังว่าจะนำสินค้าที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยซึ่งมีเหล่าบอสดาราเนี่ย ออกออกสื่อตามท้องถนนตามบิลบอร์ดเยอะนะฮะเขาก็อยากจะเอาไปขายที่ฮ่องกง
นอกเหนือจากคนไทยที่อยู่ในฮ่องกงแล้วนะคะยังพบว่ามีผู้เสียหายชาวจีนรวมถึงชาวต่างชาติอีกหลายคนค่ะซึ่งส่วนใหญ่มีความกังวลเกี่ยวกับการติดตามการดำเนินคดีเนื่องจากติดปัญหาเรื่องของภาษาและค่าเดินทางซึ่งส่วนนี้อาจจะมีการมอบอำนาจให้ญาติหรือว่าคนรู้จักในประเทศไทยเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะคะซึ่งการเข้าแจ้งความดังกล่าวกลุ่มผู้เสียหายก็คาดหวังเขาว่าจะได้รับเงินคืน ด้านพลตำ พันตำรวจโทปริญญาเปิดเผยนะคะว่าคดีดังกล่าวเป็นคดีนอกราชอาณาจักรซึ่งหลังจากรับเอกสารแล้วก็จะพิจารณาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายโดยอาจจะมีการเชิญพนักงานอัยการเข้ามาร่วมสอบปากคำด้วยเบื้องต้นยืนยันค่ะว่าการแจ้งความสามารถที่จะดำเนินการแจ้งความได้ไม่มีกำหนดเพียงแต่จะย้ายตึกจากอาคารพิทักษ์สันติเป็นตึกศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขณะที่ความคืบหน้าการดำเนินการอายัดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง สิบแปด คนล่าสุดค่ะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงได้ดำเนินการยึดและอายัดทรัพย์สินประเภทหุ้นและเงินในบัญชีรวมมูลค่าประมาณ สี่สิบเก้า ล้านบาทรวมถึงจะมีการเร่งตรวจสอบธุรกรรมการโอนเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีกว่า แปดพัน ล้านบาทว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในมูลฐานคดีนี้หรือไม่
น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเกี่ยวกับคดีแชร์ลูกโซ่คือการที่กรมสอบสวนคดีพิเศษที่กำลังจะเข้ามารับคดีเป็นคดีพิเศษต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแค่ข่าวออกมาประชาชนออกมาโวยวายเขาไม่ไว้ใจพวกคุณเลยผมบอกให้เลยว่าจำเลยทั้งสิบแปดคนและจำเลยที่จะตามมาให้เตรียมวิ่งกับ DSI ได้แล้วรับประกันว่าไม่ผิดหวังเพราะ DSI มีชื่อมากในเรื่องการรับเงินรับทองและผมก็ไม่แปลกที่ประชาชนจะไม่เชื่อมั่นหน่วยงานที่ได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาจากประชาชนต้องมีผลงานแต่ท่านผู้ชมรู้ว่า DSI ไม่มีเลยคุณยุทธนาคุณอายมั้งหรือเปล่าเนี่ยผมนี่อายแทนคุณจริงๆเลยคดีเดิ เดิมๆยังมีผลงานถ้ารับคดีดิไอคอนไปแล้วยังเงียบหายประชาชนจะไม่เหลือศรัทธาทุกวันนี้ก็เขาไม่ศรัทธาพวกคุณแล้วคุณรู้หรือเปล่าคุณทวีสอดส่องคุณยุทธนาแพรดำคุณรู้หรือเปล่าประชาชนเขาไม่ศรัทธาพวกคุณเลยคุณทบทวนตัวเองคุณหน่อยได้ไหมคุณไม่รู้หรือว่าประชาชนเขารังเกียจเดียดฉันคุณทั้งสองคนอย่างมากๆ
ในในกรอบกว้างๆแล้วเนี่ยนะคะเราก็ไม่อยากให้ ธุรกิจที่จะทำให้เป็นการ หลอกลวงชาวบ้านเกิดขึ้นอีกนะคะเพราะว่าก็มีผู้ได้รับผลเสียหายแล้วก็เห็นตามข่าวอยู่แล้วมันเสียหายแบบใหญ่กว่าที่เราเรานึกไว้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง ต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกฝ่าย ได้ตัวดิฉันเองได้สั่งการไปหมดทุกฝ่ายแล้วนะคะว่าให้ดำเนินงานเรื่องนี้อย่างจริงจังและเร็วที่สุดและเอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมาแถลงต่อพี่น้องประชาชนด้วยจะได้เกิดความสบายใจกันแล้วก็จะได้ทราบว่าเออต่อไปนะถ้าเราจะทำธุรกิจเนี่ยแบบนี้แบบนั้นเนี่ยเราเรามีข้อมูลยังไงบ้างนะคะเพื่อจะไม่ถูกหลอกนะคะ จึงเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็ทางรัฐบาลแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ไม่ได้ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะคะเราคิดว่าต้องต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรสอบสวนต่อนะคะว่าเป็นใครอะไรยังไงแล้วก็ใครทำอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็ จริงๆแล้วก็อยากให้ทางทางทางตำรวจเนี่ยจริงจังแล้วก็ได้คุยกับท่านผบแล้วผบก็ก็จริงจังเรื่องนี้นะคะแล้วแน่นอนว่าในตัวของคดีเองเนี่ยก็ต้องดูว่าอย่าง DSI ถ้าเป็นคดีของพิเศษเนี่ย DSI ก็อาจจะเข้ามาช่วยนะคะแล้วถ้า DSI เขาจะร้องขอให้ทางตำรวจเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันแล้วก็จะได้ทำงานให้ให้ละเอียดแล้วก็ดียิ่งขึ้นในเรื่องอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นการทำงานที่จะเป็นข้อที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะในเรื่องของรับสวยรับอะไรนี่ก็ขอให้ ก็ได้เรียนกับท่านผบไปแล้วนะคะว่าขอให้จัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะเพราะว่าก็ไม่อยากให้มีผู้เสียหายเพิ่มเติมอีกนะคะ
อย่าโอนคดี ดิไอคอนกรุ๊ปจากมือตำรวจไปให้ DSI ทำ
ทำไมอ่ะนี่ DSI เขากวักมือตลอดเวลาเลยนะทะลุร้อยล้านแล้วทะลุร้อยล้านแล้วต้องโยนมา DSI
ไม่โยนก็ได้
อ้าวเขากวักมือตลอด
ไม่โยนก็ได้ DSI คุณจะเอาคดีนี้ไปทำทำไม
เอาไปทำอะไรอ่ะเสียงลือเสียงเล่าอ้างเยอะเนอะ
ลือกันเยอะ
ว่า
มีคนเห็นคดีดิไอคอนกรุ๊ปยืนเอามือลูบปาก
อืมแล้วไง
ถูมือด้วย
ถูมือด้วย
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพด้วยความเคารพบิ๊กก้องแข็งแรงหน่อย
ค่ะ
ยืนยันกับบิ๊กต่ายนิดหนึ่งสอบสวนกลางทำได้
มีกำลังด้วยนะดูแล้วตำรวจน่าจะมีกำลังไปสืบสวนได้เยอะกว่าด้วย
บิ๊กอ้อ ว่าที่รองผบตรคนใหม่
ค่ะ
ด้วยความเคารพ ยืนยันกับบิ๊กต่าย ยืนยันให้แข็งแรงตำรวจทำได้ไม่ต้องโอนคดีดิไอคอนกรุ๊ปไปให้ DSI ทำ
กลัวอะไร กลัวอะไรโอนไป DSI กลัวอะไร
กลัวคน
พี่ดนัยกลัวอะไร
กลัวคนเอามือลูบปาก
แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้มีการประสานมาที่ผมนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทางเราเนี่ยมาให้ข้อมูลกับทางอธิบดี DSI นะครับ วันนี้ก็เลยชวนน้องเอกสายไหม แล้วก็ทางสายลับของเอกเนี่ยให้มาด้วยนะครับ วันนี้เพื่อให้ข้อมูลกับทางท่านอธิบดีนะครับ มาครับมาครับ
จากข้อมูลจากแต่ละเนี่ย ชัดเจนไหมฮะ ชัดเจน
ครับ เอ่อผมผมจะเล่าให้ฟังในส่วนของ DSI นะครับ ในช่วงที่ธุรกิจของบริษัท ดิไอคอน เนี่ยกำลังพีคทะยานขึ้นไปเนี่ยแล้วมีเทวดาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ และที่ผมบอกว่าเทวดาเนี่ยเขาแผงฤทธิ์มาถึง DSI ก็เพราะว่าในช่วงปีนั้นนะครับปีหกสี่ หกห้าปีนั้นเนี่ยตอนที่ทะยานขึ้นไปเนี่ย เทวดาได้มีการฝากฝังเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งให้มาอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ยนะครับ ให้เป็นผู้ที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบหน่วยงาน ที่กำกับหรือว่ามีหน้าที่สืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ โดยตรง นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้มันมีมูลความจริงนะครับในปีนั้นเนี่ยมีการฝากแล้วระบุจำเพาะเจาะจงเลยว่าต้องเป็นคนนี้ต้องเอาคนนี้มาทำหน้าที่ตรงนี้ นะครับถามว่าเพื่ออะไร ก็น่าจะเพื่อหากมันเกิดเหตุอะไรไม่คาดฝันเนี่ย คนของเทวดาก็จะคุ้มครองบริษัทได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยมาเนี่ยก็อยากได้คำมั่นอยากได้คำยืนยันจากท่านอธิบดีนะครับจากท่านรัฐมนตรีว่า วันนี้เวลานี้ เทวดาจะไม่คุ้มครองแล้วใช่ไหมของหน่วยงานนี้จะได้ทำงานเพื่อประชาชน นะครับวันนี้เรามาที่นี่เพราะว่าเมื่อวานท่านรัฐมนตรีประสานมาที่พี่ตั้ม ผมก็ยังถามพี่ตั้มอยู่เลยเมื่อวานนี้ว่าพี่ ที่เนี่ยเจ้าที่เฮี้ยนนะ อ่าจริงๆที่เนี่ยเจ้าที่เฮี้ยนนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพร้อมเดินหน้าทำงานเราก็ให้ข้อมูลได้ แต่ถ้าเกิดว่า เจ้าที่ยังเฮี้ยนอยู่เนี่ยเราก็จะเปิดเผยข้อมูลของเจ้าที่ที่นี่เช่นเดียวกัน นะครับมาทำงานเพื่อประชาชนดีกว่า
แสดงว่าเทวดาคนนี้มีการเก็บเงินส่งกับเจ้าที่คนนี้ไหมตรงไหม
ผมผมไม่รู้ว่าเขาเขาจะเส้นกันหรือไม่อย่างไรแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเทวดาก็มีการกำหนดเลยบอกว่าเอาคนนี้ไปอยู่ที่นี่
คือเป็นคลิปเสียงที่ เคยเป็นข่าวใช่ไหมครับ
คนในคลิปเสียงคือคลิปเสียงอะไรครับ ข่าวสองสามวันน่ะเหรออันนั้นไม่ใช่เทวดานั่นลูกกอกนั่นนั่นเป็นแบบเบบี้ไม่ใช่เทวดา
ตัวนั้นมาอยู่ที่นี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ส่งเป็นข้าราชการเลย
แล้วเทวดาตัวจริงเลยใช่ไหม
อ่าเขาส่งข้าราชการมา รัฐมนตรีอาจจะเป็น ลูกน้องก็ได้นะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรี
ขนาดรัฐมนตรีเป็นลูกน้องแล้วผู้ช่วยรัฐมนตรีมันจะ ฝากได้ไง ก็เอาอย่างนี้แล้วกันวันนั้นเนี่ย ข้าราชการที่หน่วยงานเนี่ยรู้อยู่แก่ใจว่าวันนั้นเนี่ยเทวดาฝากมาจริงไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าท่านอธิบดีท่านปัจจุบันเนี่ยท่านยังไม่รู้เพราะว่าวันนั้นนะท่านเป็นรองอธิบดีและอยู่กรมอื่นไม่อยู่กรมนี้ อ่าท่านอาจจะไม่รู้ก็เลยต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนะแต่วันนี้ท่านมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยท่านก็ต้องรู้ข้อมูลนี้เช่นเดียวกัน
เจ้าหน้าที่ที่มา
อ่ะผมบอกหวยเลยพี่ผมบอกหวยก่อนเลยเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราฝั่งผมยังไม่ยื่นนะ ผมก็รอดูว่าจะมีทนายท่านใดเขายื่นไปหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามีของมีของมีของคุณแซมของคุณกันแล้วก็ของของคุณมีนนะเขายื่นเข้าไปเราก็รอดูคำสั่งศาล ปรากฏว่าคำสั่งศาลตามที่ข่าวปรากฏนะ เห็นจากข่าวนะครับตอนที่ไถฟีดดูจากข้างบนที่ห้องสอบสวนนะครับ กลายว่าศาลศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกัน เพราะศาลพิจารณาว่ามีเหตุเหตุผลคือ ศาลมองว่าเป็นกระบวนการ ศาลท่านมองว่าเป็นกระบวนการแล้วก็ แล้วก็มีการแบ่งหน้าที่กันทำเกรงว่าถ้าปล่อยตัวไปแล้วจะหลบหนีหรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน พอศาลออกพอผมเห็นคำสั่งศาลออกมาอย่างเงี้ยปุ๊บ ผมหยุดเลย หยุดเลยก็คือยังไม่ยื่น ยังไม่ยื่นท่านผมยังไม่ยื่น เมื่อวานผม ให้ปากคำยังไม่เสร็จเพราะว่าทางเราเองประสงค์ที่จะให้จะให้ข้อมูลทุกๆเรื่องเลย อยากรู้อะไรให้ข้อมูลหมดเลยครับแล้วเราก็เพิ่มเติมข้อมูลด้วยเพื่อให้เพื่อให้เห็นว่าบริษัทดิไอคอนกับ กับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดตามตามที่ถูกกล่าวหา
ตอนนี้ก็มีการแจ้งความกันไปมานะครับแล้วก็ปรากฏว่าการแจ้งความกันไปมาก็มีการไปแจ้งจับท่านววชิรยานที่อยู่จังหวัดเชียงรายด้วย ว่าเกี่ยวข้องกับดิไอคอน ปรากฏว่าหนุ่มกรรชัยก็ฟาดกันไปฟาดกันมา คนของทนายเดชาคือทนายกุ้งก็เป็นผู้ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ นะกับท่านว นะครับเรื่องไม่จบแค่นั้นฮะปรากฏว่าผู้เสียหายจากต่างประเทศทั้งหมดสิบประเทศเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับกับผู้บริหารดิไอคอน ซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วมีอย่างน้อยสี่ประเทศ นะฮะที่ สำนักข่าวต่างประเทศยืนยันว่ากำลังขยายวงกว้างตอนนี้มีทั้งหมดสิบประเทศนะครับแล้วก็ทางอัยการ ก็ทางตำรวจจะประสานอัยการให้มีการสอบสวนเรื่องนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีความพยายามดึงไปเป็นคดีพิเศษให้ได้ ในขณะที่รัฐบาลเองก็กำลังให้ทางปปงเนี่ยนะครับ ทำการสอบสวนในเรื่องเส้นสายทางการเงิน รัฐบาลก็พยายามจะสาวไปถึงรัฐบาลชุดเดิม <coughs> ไปถึงสองลุงให้ได้ญาติของสองลุง นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ซึ่งสองลุงเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกแต่ญาติเนี่ยผมปฏิเสธไม่ได้ นะครับยากนะที่จะตอบได้ เกมตอนนี้ผมย้ำเป็นวันที่สามนะครับว่าเรื่องของดิไอคอนถูกลากมาเป็นเรื่องของการเมืองแล้ว นะครับตั้งแต่เริ่มต้นมีการวางระเบิดปลอมเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองบังเอิญ นะไปตรง ช่วงจังหวะที่ทักษิณเดินทางไปศาลในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองพอดิบพอดีทำให้สื่อไปให้ความสนใจกับเรื่องของการวางระเบิด ปลอมที่ดิไอคอนเป็นสำคัญ นะครับขณะเดียวกันก็มีความพยายามจะโยนความผิดไปให้สองลุงนะฮะและให้ภาพสังคมมองว่าการวางระเบิดอาจจะเกี่ยวข้องกับสองลุงก็ได้ นอกจากนี้มีความพยายามจะให้ทาง DSI นะครับ หน่วยสืบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับเอาคดีนี้ไปดำเนินการเพราะจะอยู่ภายใต้อำนาจ นะครับของทางรัฐบาลโดยกระทรวงยุติธรรมที่มีทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมนะจะเข้าไปดำเนินการจะไปกระจัดการจะไปดำเนินการเองทั้งหมด นะครับเรื่องนี้ <coughs> ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ซัดกันไปมา ลาม ไปยังต่างประเทศ ก่อนหน้านั้นผมบอกไว้แล้วว่าสี่ประเทศตอนนี้มายื่นแล้วทั้งหมดสิบประเทศ นะครับ เรื่องนี้ ต้องจับตามองฮะเพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของความเสียหายในคดีฉ้อโกงเท่านั้นแต่เกี่ยวข้อง นะครับ กับเรื่องที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเกี่ยวข้องกับรัฐบาลในอดีตนะครับที่พยายามจะพาดไปให้ถึงและพยายามจะใช้ DSI เป็นเครื่องมือสำคัญในการสาวไปถึงญาติลุงและสาวไปถึงสองลุงให้ได้ นะครับ หลักเหล่านี้ก็เป็นหลักการเอาคืนฮะ ปิดสวิตช์สามปอ นะปิดสวิตช์สวสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นคำตอบชัดเจนว่าการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ดิไอคอน และการเกี่ยวข้องกับรอบนี้ผมเรียนว่าถ้าพลาดคือไม่ธรรมดาเลยล่ะยาว แน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Berbanggailah yang lahir di negara Thai. Berbanggailah negara Thai kita ada empat bahagian. Berbanggailah kita berada tanah air di panggilan negara Thai.
บ้านเมืองเฮาหุ่งเฮืองปองอยู่ หมู่เหล่า หมู่เฮา ล้วนพงเผ่าศิวิไเพราะฉะนั้นเฮาควรยินดี เปรมปรีดีใจห้องตนว่าไทย แดนดินตี้ใหญ่บ่าใจ ทาสเขา ก่อนนี้มีหลักแดนนับว่า กว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบบอกกลัวภัย คือความเป็นไทยกับหมู่เฮา แต่เหมือนการเก่าชาติเฮาเปิ้นหอมชาติไทย
เทือกเขาแม่น้ำลำธารปิงวังยมนานเป็นเจ้าพระยา ล่องลอยไปตามทาราสุขใจนักหนามีคนเรียกถาม ยิ้มแย้มแจ่มใสใจดี ไอ้หนูมานี่กินข้าวหรือยังมะกรูดมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทย รวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกูแดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
ฝรั่งต่างชาติต่างแดนยังบ่ดูถูกดูแคลนในความเป็นไทย อยากให้ฮักสามัคคีกันไว้เกิดบนแผ่นดินไทยละห่วมใจซอยเหลือ เข้าซ้ำน้ำป่าอาหารฝนตกน้ำท่วมละพากันจุนเจือ น้ำใจพวกเฮาเหลียเฟียเกิดมาอยู่ทินฐานละบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเธอธงไทยรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน Ya ko salamu lamo Tiko warano budaro Bangsa Thai kita di sini tanah air.